อ่าฮะ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยครับ ก็นี่ก็อยู่กันในเกม Shark Island อีกเช่นเคย อ่ะ มาเล่นอีกครั้ง ในครั้งนี้ผมจะเล่นเป็นเจ้า เออ ก็มันก็ไปนี้อีกแล้วเหรอ ไป ต่อดีกว่า ต่อด้วยป่าเจดี ซึ่งมีแปดด่านนะครับ ไม่มีเก้าด่านสิ แปดด่านก็บ้าแล้ว เดี๋ยว นี่คือผมเล่นปลาเจดีอยู่ใช่ไหม น่าใช่แหละ อ๋อผมก็ไม่รู้ละ กันแหละ โอ้ my god เรากินปลาคอสได้แล้วเหรอเนี่ย ทับข้าวไว้แสบมากปลาคอสเนี่ย จำได้เลยตัวนี้ ทำไว้แสบมาก และเอาเพลงนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะประเด็น จริงดิ โอ้โห แบบปลานกแก้วเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ จริง ปลาก็เยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เออ ตัวใหญ่สักที แต่กินนี่ไม่ด้วยก่อน กินดาวทะเล มันทำให้เราโตไวขึ้น แทนไข่มุกนั่นเอง คือเอาอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย กินไปเรื่อยๆแล้วกัน จนกว่าจะโตสุด อ่ะ โตสุดละ เอ้ย ปลานกแก้วหนี มานี่ตัวหนึ่งเนี่ย มานี่เลย ตัวนี้มาเข้าปากซะดีๆ เรียบร้อยครับ แค่นี้เหรอ เยี่ย จบ ง่ายดาย นี่ง่ายเกินไป <laughs> เอาจริงดิ แป๊บเดียวจบแล้วเหรอ โฆษณาประเด็นมันนานด้วยแหละ แต่กดไม่ค่อยติดเนี่ย กดไปแล้วเนี่ย เออ ได้แล้วที ให้ดูตามนี้เลย โอเค ไปต่อดีกว่า คิดว่าจะเล่นสัก กี่ด่านดี เล่นสักกี่ด่านดีวันนี้ สี่หรือห้าด่านดีนะ คือยังไงมันต้องเล่นสี่ด่านห้าด่านอยู่ดีแหละ นะ ไม่แน่ผมอาจจะเล่นทุกด่านก็ได้ แต่กลัวคลิปยาวเกินไปไง โอเค เพลงนี้ค่อยลื่นหูสักหน่อย โอ้ย จะกินปลาตัวเล็ก แต่ขึ้นมาไหม โอ้โห ขึ้นมาซะด้วยสิประเด็น ชีวิต โอ้โห มียังมียังไม่มีขึ้นมา เหลือหกชีวิตแล้วครับผม เป็นชีวิตที่เสียไปเพื่อความคุ้มค่าล้วนๆ <coughs> โทษทีนะ เสียไปเพื่อความคุ้มค่า มันรู้สึกมันตามใช่ไหม เออ มันตามจริงด้วย <laughs> เอาจริงดิวะ ตามอีกแล้วเหรอ มันเอาอะไรนักหนาเนี่ย ความแก้แค้นมาจากไหน อ๋อ จำได้แล้ว ผ่านที่แล้วไง จำได้ไหม ตอนที่เล่นเป็นตัวเองอะ ผมจำได้เลยว่าโดนอีตัวเนี้ยไล่ตลอด <laughs> ตัวที่เราเล่นกันอยู่ตอนเนี้ย <laughs> โอเค พอเข้าใจอยู่ ไม่น่าทำไมถึงไล่ตามอีกรอบนึง เก็บดาวทะเล มีอะไรไหม อย่างน้อยมันก็มีแค่สอง สองสามตัวเนาะ มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรหรอก คือมันก็ไม่ให้มันเยอะเกินไป เพราะกลัวแบบ เอ้ย ทำไมมันเยอะกันจังวะ โอเค ปักเป้ามาเนี่ย เป็นปักเป้าที่ ไม่มีสัญชาตญาณตัวเองเลย เป็นปักเป้าที่ไม่พอง คือไม่รู้ว่าตัวเองคือตัวอะไร แล้วเขาคิดว่าตัวเองอ่ะมันเป็นปลาที่ธรรมดามากๆ ปักเป้านะ จอห์นเดอรี่ได้จบ ลงไปแล้วด่านที่สอง ถ้าด่านมันเร็วขนาดนี้มันจะ โอ้โห เวน เวนข้าม กดผิด นึกว่าเป็นโฆษณาแบบ เออ ให้มา มีวิดีโออ่ะ โฆษณาวิดีโออ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ผ่านไปห้านาทีแล้ว สองด่านเนี่ย คิดกะว่าจะได้กี่ด่านดีนี่ ผมกะว่าจะเล่นสักสี่ด่านก็พอแล้วแหละ กะว่าจะเล่นสี่ด่านก็พอแล้วแหละ นี่ไง ปลาสิงโตมาแล้ว เฮ้ย ตัวเล็กจัด ปลาสิงโตมาแล้ว <laughs> เออ ปลาสิงโตเล็กไปเลยว่ะ แต่มีสามตัว สี่ตัว ห้าตัว โอ้โห เยอะใคร เยอะไปเปล่า ก็จริงนะ มันเยอะไปเปล่า เฮ้ยว่ายก็ได้ว่ายเร็วจังนะปลาคอดเนี่ย เฮ้ยมองไม่เห็นอยู่ข้างบนสุดโอ้โหอยู่บนหัวเลย ดีนะที่เห็นก่อนที่หลบได้ก่อน ตรงที่เราอยู่มันอันตรายนะโอเค แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสที่หลบได้อยู่ ยกเว้นถ้าเราอยู่ไกลจากมันนะ เราสามารถหลบมันได้อยู่ มีฉลามด้วยเหรอเนี่ยด่านนี้ นึกว่ามันจะไม่มาตามหลอกหลอนเราเลยอีกแล้ว โอ้ยกลับมาอีกแล้วเหรอฉลามเนี่ย คือผมรำคาญฉลามมากอะรู้ปะ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ข้างล่าง จะปาดแก้วจะดีไปไหนมานี่ก่อน อยู่ก็คือไอ้ตรงนี้แค่นั้น เรียบร้อยโอเค ด่านที่สาม สามของวันนี้เนาะ อ่ะก็โฆษณาเสียงอีกเช่นเคยนะ ปิดไปซะ โอเค โอ้ไม่รู้ว่าจะเล่นได้เหนื่อยขนาดนี้มาก่อน สาวงั้นเหรอ โอเคแบบนี้ก็คุ้นๆอีกเช่นเคย แต่ว่าผมเล่นเกมอะไรเหรอ อะไร ปลานกแก้วมาสามตัวโอ้ my god เอาจริงดิวะ เอาจริงดิ สามตัวได้เหรอ โอ้โหเอาจริงดิ เอาจริงดิวะ สามตัวเลยเหรอ ฮะเอาจริง เอาจริงดิสามตัวเลย โอ้โห ด่านนี้ยาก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 แน่นอน บอกตรง ยากว่ะเฮ้ย เฮ้ยยากว่ะ โอ้เฮ้ยยาก ยากเกินไปเปล่าเนี่ยอย่างนี้ ทำให้มันยากเกินไปเปล่าเมื่อกี้เหมือนเห็นชีวิต มันใช่ชีวิตไหมเมื่อกี้ น่าจะใช่อ่ะเป็นเหมือน วันอัพปะ เป็น เกือบให้มันกินเราไปแล้วฮะ อันนี้ปลาดาดาวทะเล ก็เข้าใจหน่อย มันชอบหนีอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ ส่วนใหญ่คือมันจะไม่ให้เรามากินเลย เออได้สักทีเว้ย มานี่ จะไปไหน มันมีกี่ตัวกันเนี่ย บอกได้ไหม มีเยอะกันจังฮะ ทำไมเยอะกันจังฮะ คือกะว่าจะเล่นทุกด่านเลยแล้วกัน วันนี้แค่แปด แค่แปดเก้าด่านเองเนาะ ได้ปะ <laughs> จะเล่นแบบจบเร็วไหม
กรอบ
คิดว่าจะเล่นจบไหม วันนี้บอกเลยว่าอาจจะเล่นจบก็ได้ ถ้าเล่นแป๊บเดียวจบ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากๆเลย แค่แค่ครึ่งทางเอง อ่ะ เราอีกสักด่านเดียวก็ไม่ได้ เราแค่ห้าด่านพอละ เดี๋ยวด่านหน้า เดี๋ยวผมเล่นแล้วกัน ผมเล่นตอนหน้าอีก อีกแน่นอน อันนี้ด่านสุดท้ายแล้วกันนะ ถึงจะไม่ใช่ด่านสุดท้ายของปลาตัวนี้ โอ้โห ซาวเทคจบด้วยเทคนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> เริ่มมาก็มีซาวเทคนี้อยู่แล้ว คือเป็นอะไรกับคู่เซอร์เจียนกับไอ้ปานแก้วฮะ ฮะ มันเป็นอะไรคู่กับคู่นี้จัง แบบทำไมให้เปิดแต่เพลงนี้ เมื่อเจอเอาสองตัวมา ทำไมต้องเปิดแต่เพลงนี้ เอาจริงดิ ตั้งแต่ด่านที่สี่แล้วนะ ตอนนี้ยังแบบเปิดไม่หยุดเลยแหละ <laughs> เฮ้ย ปลา มีปลาฉลามด้วย โอ้โห นี่ด่านยาก ยากนะ วันอัพมา มานี่ เฮ้ย เฮ้ย ปลาเยอะว่ะ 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 แบบปลาเยอะ ปะการังก็มี ไม่ใช่น้อยๆ ปลา ตามใช่ไหม ตามใช่ไหม เมื่อกี้จำได้เลย จำหน้าเองได้เลย มีสองตัวใช่ไหม หรือมีสามตัววะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งผมไม่เห็น สามตัว สองตัวแหละ เพราะว่าผมไม่เห็นตัวที่สามเลย เอาจริง ผมไม่ค่อยอยากจะอยู่ตรงนี้สักเท่าไหร่ ฉลามมาแล้วเมื่อกี้ คือเจอผมเมื่อไหร่อ่ะ ปลานกแก้วอะเจอผมเมื่อไหร่อ่ะ คือมันเอาแค่การแก้แค้นมาจากไหน เดี๋ยวผมทำอะไรให้ จำไม่ได้เลย นกแก้วขึ้นมานี่ ขึ้นมาให้กินซะเดี๋ยวนี้ คือมันเอาความแก้แค้นเนี่ยมันมาจากไหน ไปได้เลย โอ้ ผมก็กลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วกันนะ เออเล่นอีกก็ได้
ฝากเบอร์ไว้
ไม่ว่า ไม่ว่าละ เล่นอีกดีกว่า แต่ผมค่อนข้างที่คอแห้งเลย เวลาอัดคลิปนานๆเนี่ย เฮ้ย ไปต่อดีกว่า ผมจะไม่ค่อยพูดอะไรนะ แบบนี้ก็คุยคุณอีกเหมือนกันนะ จำเกมนั้นได้อยู่ คือผมเคยเล่นเกมนั้นอยู่ คือแมป คือแต่แบบที่ผ่านมาที่ผมเคยเห็นนะ โอเค มาแล้ว ปลาคอส ปลาสิงโต ปลาเซอร์เจียน มาครบเลย <laughs> มาครบเลยนะ จริง เก้าชีวิตจะรอดไหม สำหรับด่านนี้ ผมว่ายังไงแบบมีเท่าไหร่ก็ยังไม่รอดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 นะ อย่านะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันตามเราปะ ตามเราด้วย หลบแค่กลางไปเลย แบบเจอตัวเราเมื่อไหร่ก็คือแบบตามทันทีอ่ะ เจอเมื่อไหร่ตามทันทีอ่ะ ขอเก็บดาวทะเลก่อนนะ เก็บ เฮ้ย อือหือ ฉลามมาอีก โอ้ my god จำได้อยู่ ด่านนี้ผมเคยเล่นอยู่ ด่านนี้มันจะมีฉลาม เป็นด่านที่ผมเคยเล่นอยู่เหมือนกัน คือผมเลยเคยเล่นแบบ จนใกล้จบแล้วอะ ใกล้จบอีเดินนั่นแหละ เกือบไปเกือบเป็นอาหารมันไปซะละ มันยากเพราะตรงเนี้ยแหละ อยู่ดีๆมันก็อยากจะไล่ตามก็ไล่มาเลยฮะ เนี่ย <laughs> อยู่ดีๆอยากไล่ก็ไล่มาเลยอะ ปลาเนี่ย คือมันอยากไล่มาตามมาตามหาเราอะ <laughs> แก้แค้อะไรเรา เราจะไม่ได้แก้แค้นเองเลยนะ เราจับเองได้ หน้าตาที่คุ้นเคย มา เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน ปลาสิงโตอยู่ไหน มานี่ เอา ปลาสิงโตหาย อยู่นี่อีกตัวหนึ่ง อ่ะ หายไปไหน กินได้แค่สองตัวเอง <laughs> เดี๋ยวมันมาฝั่งนู้น ขอตรงนี้เลยแล้วกัน เยี่ย ไป โอ้ ด่านกี่ด่านแล้วเนี่ย ผมว่าคลิปมันก็ไม่นานหรอก ถ้าเราไม่ตายเลย ผมว่าคลิปไม่นานหรอก ถ้าเราไม่ตายเลย แต่ถ้าตายบ้างก็ ก็ เออ ก็ ก็ยาวหน่อยนะ <laughs> สองด่านสุดท้ายเท่านั้นเลย สองด่านสุดท้ายไปสิสามด่านเลย มาอีกแล้วตัวดี สองคู่หูสุดโหดปักเป้ากับ ปลา สิงโต เอาจริงดิ เอาสองตัวนี้มาก็ได้เหรอ แบบเออจำได้ไหมตอนเล็กๆที่ผมเล่นนะ ทำไมมันมีชีวิตให้เยอะแยะฮะ มันรู้สึกเหมือนว่าผมจะต้องตายเยอะแยะแน่ เยอะแน่ ด่านถัดไป ทำไมถึงให้ชีวิตกันเยอะขนาดนี้ เนี่ยสิบสองชีวิตแล้วเนี่ย เข้าใจกันแหละว่าผมตายบ่อย <laughs> แต่เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยตายตายบ่อยนะ เอาจริง รู้แล้ว ทำไมถึงให้ชีวิตมาเยอะขนาดนี้ เอามาให้ป้องกันแบบใกล้กันแบบการจบเกมของฉลาม <laughs> เราจะโดนฉลามกินแทนนั่นแหละ ไม่น่าล่ะ ทำไมถึงให้ชีวิตแบบเยอะแยะขนาดนี้ เอาจริง โอเค กินไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ย ดาวทะเลมานี่ จะไปไหน เฮ้ย เห็นอยู่ เห็นอยู่ ถ้าได้ยินเสียงจะปล่อย ปล่อยทันทีเลย แต่ยกเว้นมีปลาใกล้ๆมาเนี่ย แบบ ให้หนีเลย ให้หนีก่อนเลย อันดับแรก แล้วค่อยฟังสัญญาณว่ามันอยู่ไหน ก็ต้องฟังกันแหละนะ ปล่อย ว้าวจบ ไป ต่อไปด่านสุดท้ายแล้ว ต่อไปก็ด่านสุดท้ายแล้วเนาะ เออ ไม่คิดว่ามันจะถึงแบบภายในจบเร็วแค่นี้ <laughs> จบเร็วแค่นี้เอาจริงดิ สั้นกว่า part ที่แล้วอีก เฮ้ย ล้ม สั้นกว่า part ที่แล้วอีก part ที่แล้วเล่นเป็นสิบเอ็ดนายี่สิบเอ็ดนาที โอ้โห ครั้งนี้จะเล่นเป็นสิบ ยี่สิบนาทีเองเหรอ เอาจริงดิ โอเค อย่างน้อยก็ให้มันจบด้วยซับเทคเนี่ยค่อนข้างข้างโอเค เอาจริงดิวะ
จะมีกับข้าวป่ะ กินกับข้าวป่ะ มันไม่กิน กูจะได้ไม่สั่งของแม่เวลาหนี
โอ้ ตามมา เกือบตายแล้ว ปลาสเจียนอะไรจะเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องเยอะก็ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ ไม่ต้องเยอะก็ได้ สามตัวเลยเลยเอาจริงดิ เอาจริงดิ อย่างหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้ด่านสุดท้ายด้วย เพราะว่าด่านสุดท้ายของจริงเนี่ยมันจะอยู่หลังจากด่านนี้จ้ะ โอ้โหสามตัวเลยเหรอเอาจริงดิโอ้โห กี่ตาก็อิ่มแล้ว Focus and concentrate อ๋อ อีกนิดเดียวเองโอ้ย ไม่น่าทำไมให้ชีวิตมาเยอะแยะเพราะว่ากะว่าจะให้ผมตายแบบนี้บ่อยๆไง <laughs> เอาจริงดิวะ อ่ะอ่ะผมไม่รู้อ่ะเดาเดาเอาผมไม่รู้ มันมาแวบเดียวมันก็หายไปเลยอ่ะเอาจริง อยู่ดีมันมาแวบเดียวมันก็หายอ่ะเอาจริง โอ้ยากว่ะยากตรงเนี้ยแหละ Parrot Fish แม่งตามบ่อยการ เกินมันตามบ่อยเกินจริง ตามอะไรนักหนา แบบเหมือนเราอยากเหมือนอยากอยากจะแก้แค้นอะไรเราสักอย่าง ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันแก้แค้นอะไรกับผม มันมีอะไรต้องการมันต้องการอะไร ถ้าต้องการปลาเล็กปลาน้อยอ่ะกินพวกนี้ให้หมดเลยนะ ถ้าต้องการฉันก็โอ้ อันเนี้ยยากเอาจริง เวลาจะหลบฉลามตรงเนี้ยมันยาก เวลาฉลามมันขึ้นมาเกือบสุดมันหลบยากโอเคเข้าใจกันนะ เข้าใจกันตรงกันไหม ผมตายด่านนี้บ่อยนะ เฮ้ยโอเค โอ้ยยี่สิบเอ็ดนาทีจบสักที อยู่ฝั่งนั้นเนาะ เย่ จบ ด่านหนึ่งลืม <laughs> คือด่านนี้มันก็ไม่ค่อยได้ตายเลยนะเอาจริง แต่ว่ามันก็ยากของมันอยู่ คือ ปลาเจดีมันว่ายเร็วไง ก็น่าเข้าใจแหละ ว่าปลาเจดีมันว่ายเร็วมาก ไปต่อโอ้ย ด่านสุดท้าย ด่านบอสโบนัส ของเจดีนั่นเอง ซึ่ง มันบอสโบนัสมันมีห้าด่านเนาะ นี่ไงสิบชีวิตกับเลเวลยี่สิบเอ็ด เอาจริงดิวะจะรอดไหมโอ้โหเริ่มมาก็เอาเลยเหรอ โอ้ยจริงดิ เสียเลย โอ้โหเอาจริงดิ เอาจริงดิ เอาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะจัดเลยโอ้โห เยอะอะไรนักหนาวะเนี่ย ความจริงไม่เยอะจัดเลย หลบฉลามสองตัวยังไงก็ไม่รอดหรอกเอาจริง หลบฉลามสองตัวยังไงก็ไม่รอดหรอกนะ ตัวหนึ่งก็ขึ้นมาข้างบนสุดเลย ผมเดียวไอ้ฉลามนี่เนี่ยตัวเดียวเลย ตัวเดียวเลย แบบตัวเดียวอ่ะที่ทำให้ผมแบบ ตั้งใจเล่นไม่ได้ คือเป็นกะให้ผมตายล้วนๆอ่ะ ไม่มีตัวล่อเลยเหรอ โอ้โอ้ my god are you fucking kidding me ผมจะตายเพราะยานี้นี่แหละแม่ง หลบฉลามไปหลบฉลามส่งตัวไปพร้อมกับระเบิดเนี่ยผมเกลียดมากเลย เนี่ยผมเกลียดมากเลยด่านนี้ อยู่ดีๆกันก็มาพร้อมกันแบบ อย่าเร็ว อย่าเร็ว อย่าเร็วโอ้ยผมจับตายดีๆเกือบ ยากโคตรเอาจริงยากโคตร เฮ้ย โอเคจบไปแล้วสำหรับปาเจดีวันนี้ คิดว่ามันจะสั้นนะมันก็สั้นจริงแหละเพราะว่า มันก็มีแค่ไม่กี่ด่านเนาะ มีแค่เก้าด่านเอง ผมว่ามันก็จบแค่นี้แล้วเหรอเนาะสำหรับ การเล่นเป็น เจ ดี ของเรา โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายครับบ๊ายบาย